สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอายเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูอายก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาฝากเด็กๆ ระดับชั้นอนุบาล1อีกแล้วค่ะ กิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเกมเงาปริศนารูปสัตว์ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูอายก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์มาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ว่าคุณครูอายยืนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ค่ะ คุณครูอายยืนอยู่ที่สวนสัตว์ สวนสัตว์ภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า zoo ออกเสียงตามคุณครูอายค่ะ zoo zoo สวนสัตว์ แล้วเด็กๆรู้ไหมว่า สัตว์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงเอ่ย มาออกเสียงสัตว์ตามคุณครูอายนะคะ animal อีกหนึ่งรอบค่ะ animal เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอายก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆ ได้พูดตามแล้วก็ทำท่าทางประกอบตามนะคะ พร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกแมวเดินมา ลูกหมาเดินตาม นับ 1 2 3 เอ๊ะ นั่นลูกไก่ ลูกช้างตัวโต เดินแกว่งหางไป ลูกนกสุขใจบินไปบินมา ต่อไปนะคะ เราก็มาเล่นเกม เงาปริศนากับรูปสัตว์กันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ นี่เป็นสัตว์อะไรเอ่ย เงาของสัตว์คือสัตว์อะไรคะเด็กๆ คือช้าง ช้างภาษาอังกฤษออกเสียงว่า elephant ออกเสียงตามคุณครูอายค่ะ elephant เก่งมากค่ะ มาค่ะ ภาพต่อไป อุ้ยเป็นเงาของอะไรคะ ระหว่างกระต่ายกับกวาง ติ๊กตักติ๊กตัก เอ๊ะ เป็นกระต่ายนั่นเอง กระต่ายภาษาอังกฤษพูดว่า rabbit rabbit เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปข้อ 3 เป็นเงาของอะไรคะ มีกระต่ายกับหมี ติ๊กตักติ๊กตัก คือหมีนั่นเอง หมีภาษาอังกฤษพูดว่า bear bear หมี ต่อไป เงาของอะไรคะ มีสิงโตกับมีเสือ คือเงาของสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษพูดว่า lion lion สิงโตเก่งมากค่ะ ตัวต่อไป ว้าเป็นเงาของอะไรคะ มีแม่ไก่กับพ่อไก่ค่ะ เป็นเงาของพ่อไก่นั่นเอง พ่อไก่ภาษาอังกฤษพูดว่า chicken chicken ไก่ ต่อไป เป็นเงาของอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตักติ๊กตัก เป็นเงาของลิงนั่นเองถูกต้องค่ะ ลิงภาษาอังกฤษพูดว่า monkey monkey ลิง ต่อไป มีแมวสองตัว เป็นแมวตัวไหนคะ ติ๊กตักติ๊กตัก เป็นแมวตัวข้างหลัง แมวภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไงนะคะเด็กๆ cat cat แมว เก่งมากค่ะ ต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ มีกระต่ายแล้วก็มีกวาง เป็นเงาของสัตว์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเงาของกวางนะคะ กวางภาษาอังกฤษพูดว่า deer deer กวาง ค่ะเด็กๆก็ได้เล่นเกมเงาปริศนารูปสัตว์ไปแล้ว ตอบได้ทุกข้อเลยเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอายก็จะมาพาเด็กๆ ทบทวนคำคล้องจองสัตว์อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลูกแมวเดินมา ลูกหมาเดินตาม นับ1 2 3 เอ๊ะ นั่นลูกไก่ ลูกช้างตัวโต เดินแกว่งหางไป ลูกนกสุขใจบินไปบินมา กิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ ให้เด็กๆกลับไปเล่นกับผู้ปกครองได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูอายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย